กราบสวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผมช่อง JT Channel นะครับ เราอยู่ในเกม Duolou Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์นะครับ ช่องของผมก็จะมีรีวิวเทคนิคต่างๆ ภายในเกมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไปรับชมกันเลย โอเคครับก็กราบสวัสดีทุกๆคนนะครับอ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JT Channel นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวทีมตีบอสกิจกรรมอ่าปู่กระบี่นะครับ วันนี้ผมอ่าอยู่อันดับที่ เจ็ด นะครับ ก็บอสตัวที่สองนะครับ ก็จะเป็นซือเจี้ยนนะครับ อันดับหนึ่งวันนี้อ่าทำแต้มรวมได้ สองร้อยสามสิบ นะครับอ่าก็จะอยู่ที่สี่ สี่ turn นะครับ ส่วนตัวผมอยู่อันดับที่ เจ็ด นะครับ ก็จะทำได้จะใช้เวลาไป เก้า turn นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูทีมอันดับหนึ่งก่อนว่าเขาตียังไง โอเค ไปดูกันเลยให้นาน่าปล่อย skill เจ็บสาหัสไปก่อนนะครับ แล้วถังเฉินก็ mark อสูรลงไป แล้วก็ยิงเข็มสาลี่หนึ่งครั้งครับ อ๋อ ติดเบิ้ลด้วย แล้วก็ตัดระเบิดไหม โอเค เพราะว่า damage เขาสูงอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะยิงสาลี่ได้หนึ่งครั้ง แล้วก็สามารถตัดระเบิดได้เลย เพราะว่าถังเฉินเขาพลังสูงมาก เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าถังเฉินเขาพลังเท่าไหร่ โอ้ เก้าล้านแปดโห ถ้างั้นยิงครั้งหนึ่งก็เขายิงได้ครั้งหนึ่งแล้วก็ตัดระเบิดก็น่าจะตายเลยอะครับ อ่า ทีนี้มาดู อ่า ทีมของผมนะครับ ว่าผมใช้ยังไง ทำไมผมถึงไม่เอาขี่ลมลง เพราะว่าถ้าเราจะใช้ทีมที่ อ่า ตีเอา turn น้อยนะครับ ถ้าเกิดว่ารอบ turn ยังไม่ถึงตัวขี่ลมนะครับ buff ทัศนียภาพนะครับ แหวนที่สองสายหนึ่งอ่ะ มันจะไม่เห็นผลนะครับ ผมก็เลยจะเอาขี่ลมออก เพราะว่า turn ไม่ถึงขี่ลมครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าผมตียังไง โอเค ไปดูกันเลย โอ้เน็ต เน็ตไม่ค่อยเสถียรนะครับ อ่าเดี๋ยวดูกันนะครับ ก็อันดับแรกเลยผมก็จะให้โพไซอ้อจะให้ถังซานย่านะครับ อ่า ปาหอกไปครับ เพื่อเพิ่ม damage แล้วก็โพไซซีใส่ ulti แล้วก็หูเลน่านะครับ buff skill เจ็บสาหัสนะครับ ติดสามขั้นนะครับ แล้วก็ใช้ เจี้ยงจูดึง turn มาแล้วก็ถังเฉินมักตาศูนย์ครับ แล้วก็ยิงเข็มสาลี่อ่าติดเบิ้ลอีกหนึ่งครั้งนะครับ สองครั้งครับ แล้วทีนี้ พอถึง turn เชียงเชียงนะครับ ให้เชียงเชียงโยน turn มาแล้วก็ถังเฉินตัดระเบิดก็ตายเลยครับ ผมก็จะใช้ turn ไปประมาณเก้า turn นะครับ ก็ถือว่าน่าจะสุด max แล้วครับ เพราะว่าโชคดีที่ตอนที่เจียงจูดึง turn มาถังเฉินผมเบิ้ลไปสองรอบนะครับ ก็ได้ยิงสาลี่ไปสองทีนะครับ แล้วก็ เชียงเชียงโยนมาแล้วก็ตัดระเบิดก็คือว่าตายเลย เดี๋ยวไปดูกันเลยว่า แต่ละตัวของผมใส่แหวนอะไร เพราะว่าอ่าแหวนผมมีค่อนข้างน้อยนะครับ ผมก็ต้อง เอาของตัวนี้โยกไปใส่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าผมใส่อะไรบ้าง ส่วนถังเฉินทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าจะเป็นสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ จะเป็นแมงป่องอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ status ผมจะอัพเป็น crit rate ร้อยแล้วก็ crit damage นะครับ ส่วนโพเซซีก็หนึ่ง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 นะครับ แล้วก็จะเป็นเทพวาจา แล้วก็ อันนี้ผมใส่มา จริงๆไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับ เดชสวรรค์ เพราะว่าบอสไม่ตีเราอยู่แล้ว แล้วก็ถังรับก็จะประมาณเนี้ยครับ ไม่มีอะไรมาก เชียงเซียง เชียงเซียงก็สอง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 นะครับ ผมใส่เป็นสอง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  แล้วก็หูเลน่าครับ ผมจะ แบ่งวงแหวนไปให้ถังซานย่าใส่ด้วยนะครับ ก็จะเหลือแค่แหวนสองกับแหวนสี่ผมใส่เป็นสองกับหนึ่งนะครับใช้เราใช้ skill นี้อย่างเดียวนะครับ งามเหนียวสิ่งใดนะครับ แล้วก็จะเป็น passive ของแหวนสอง แล้วก็จะเป็นถังซานย่าผมก็จะใส่เป็นแหวนสองกับแหวนสี่นะครับอาจจะใส่เป็นสองกับสองนะครับ เพื่อที่จะเอา passive มิติเงินคามนะครับ แล้วก็จะเอาเป็น skill วิญญาณมังกรมรกตเงินคามนะครับ เพื่อเพิ่ม damage ให้ศัตรูที่ได้รับเพิ่มอ่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะเป็นออสการ์ก็ปกติครับหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเป็นเจียงจูหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองนะครับ แหวนผมมีน้อยครับ เลยต้องแบ่งๆกันใช้นะครับ ก็ ในทีมก็จะประมาณนี้ครับอ่ะเรียงความไวตามผมได้เลยนะครับ ก็จะเอาเป็นโพไซซีก่อน แล้วก็ อูเลน่าตามมา แล้วก็จะเป็นถังซานย่าครับ แล้วก็เจียงจูเซียงเซียง แล้วก็ถัง ถังซานลับนะครับ แล้วก็ถังเฉิน แล้วก็ออสการ์ทำไมผมถึงให้เชียงเชียง เอ้ยทำไมผมถึงให้เจียงจู อยู่ก่อนเชียงเชียง เพราะว่า ถ้าเกิดว่าให้เซียงเซียงอยู่ก่อนเจี้ยงจู ถ้าเกิดว่า เซียงเซียงโยน turn มาให้ถังเฉินอ่าพอถึงรอบของเจี้ยงจูแล้ว พอเวลาเจี้ยงจูดึง turn ถังเฉินมาอาจจะไม่ใช่ turn ของถังเฉินเลยนะครับ เพราะว่า มันตามความไวครับ ผมไม่แน่ใจว่า มันจะดึงถึงหรือเปล่า ผมก็เลยให้เจี้ยงจูอ่ะ อยู่ก่อนเซียงเซียง เพราะว่าเซียงเซียงมันโยน turn อยู่แล้ว มันไม่นับความไวหรือว่าแถบลงมืออยู่แล้ว ก็ความไวก็จะประมาณนี้ครับ เวลาก็จะทำได้ไปเก้า turn นะครับ อยู่อันดับที่เจ็ดนะครับ เมื่อวานผมมาอยู่อันดับที่สิบกว่า ก็ทำได้ น่าจะเจ็ด turn ครับ ถ้าผมจำไม่ผิด โอเคครับ ก็จะประมาณนี้ครับ บอส กิจกรรมปู่กระบี่วันที่สองนะครับอ่าเพื่อนๆอ่าตีได้กี่ turn อ่ามาเรามาแชร์กันได้นะครับ มีทีมไหนดีกว่าหรือ มีทีมไหนที่โอเคกว่าทำ turn ได้น้อยกว่าผมก็เราสามารถมาแชร์กันได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ